ซ่อมพัดลม Hatari สิบแปด นิ้วตอนที่สอง เปลี่ยนบูชพลาสติกสวมแกน ของเดิมกรอบแตก ทำเองได้ ซ่อมเองได้ ไม่เปลืองสตังค์ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป๋ารงด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง ในคลิปนี้เราก็จะมาซ่อมพัดลม Hatari สิบแปด นิ้วตัวนี้กันต่อนะครับ เนื่องจากในคลิปที่แล้วเราได้ทำการตรวจเช็ครายการเสียต่างๆของพัดลมตัวนี้และได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วในวันนี้เราก็มาซ่อมไปตามที่เราได้บันทึกเอาไว้นะครับ โดยในอันดับแรกนะฮะเราก็จะมาซ่อม ก็คือมาเปลี่ยนนะฮะไอ้บูชสวมแกนนะฮะที่ว่ามันแตกไปนะฮะซึ่งจากคลิปที่แล้วเราได้ตรวจพบว่ามันแตกไปนะฮะในคลิปนี้เราก็จะมาถอดไอ้ตรงฝากะโหลกหลังออกมาเพื่อจะถอดแกนโรเตอร์ออกมาเปลี่ยนบูชสวมแกนกันนะครับ เราก็ต้องถอดไอ้ตัวคันบังคับส่ายตัวนี้ออกก่อนนะฮะเพื่อที่จะถอดฝากะโหลกหลังออกมาได้นั่นเองนะฮะ เอาละครับอ้าวอีกอันหนึ่งก็คือสลักกั้นใบพัดนะที่อยู่ด้านหน้านะฮะ สลักตัวนี้เราก็ต้องตอกออกเหมือนกันนะฮะเพราะไม่งั้นเราจะดึงแกนไม่ออกนะฮะอ่านี่คือสลักกั้นใบพัดนะครับ อ่ะหลังจากนั้นเราก็มาไข น็อตออก ปรากฏว่าไขควงธรรมดาไขไม่ออกนะฮะต้องใช้ไขควงแบบพิเศษจะแล้วนะฮะเพราะแสดงว่า ไม่ได้ถอดมานานนะฮะพัดลมตัวนี้นะครับ โอเค ใช้ไขควงแบบพิเศษตัวนี้มันจะมีกำลังดีกว่าไขควงแบบธรรมดานะฮะ ไอ้บูชสวมแกนที่ว่านี้นะฮะมันจะเป็น พี วี ซี นะฮะเพราะฉะนั้นเวลามันเจอความร้อนเยอะๆเนี่ยมันก็จะกรอบแล้วก็แตก ไปก่อนเลยนะฮะ เนื่องจากพัดลมตัวนี้นะฮะสิบแปด นิ้วแต่เขาใช้ capacitor สอง ไมโครเพราะฉะนั้นความร้อนของมอเตอร์มันจะมากกว่าปกตินะฮะมากกว่าใช้ หนึ่งจุดแปด ไมโครนั่นเองนะ มันก็เลยทำให้ตัวบูชสวมแกนนะซึ่งเป็นพลาสติกนะมันกรอบเร็วขึ้นกว่าปกตินะ อ่ะเห็นไหมครับข้างหลังบูชสวมแกนเห็นแวบๆแล้วนะฮะ อ่ะเราก็ต้องดึงแกนโรเตอร์ออกมานะครับ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะฮะอ่ะก็เนื่องจากว่ามันมีคราบอยู่ด้านหน้านะฮะ ฝั่งแกนด้านหน้านะฮะจะมีคราบนะฮะคราบตัวนี้ก็เกิดจากคราบน้ำมันผสมกับคราบสิ่งสกปรก นะฮะจากภายนอกนั่นเองก็ทำให้จับแล้วก็ผสมกับความร้อนนะฮะของมอเตอร์มันก็เลยทำให้คราบจับแล้วก็จับแน่นอยู่นะฮะอ่ะเราก็ต้องฉีดน้ำมันอเนกประสงค์เข้าไปนะฮะแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดก่อนนะฮะ อันดับแรกใช้ผ้าเช็ดก่อนนะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้กระดาษทรายนะฮะเบอร์สี่ร้อยถึงเบอร์พันเนี่ยได้เลยนะฮะตรงนี้ได้หมด อ่าเนี่ยผมใช้เบอร์สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยก็ละเอียดพอนะฮะยังละเอียดพอนะฮะ ถ้าใช้เบอร์พันมันก็ละเอียดยิบเลยนะฮะสี่ร้อยก็ใช้ได้ก็ถือว่าไม่ทำให้แกนสึกไปมาก เราก็ต้องฉีดน้ำมันอเนกประสงค์เนี่ยซ้ำเข้าไปอีกที คราวนี้ ออกฉลุยเลยเห็นไหมครับ ฉีดซ้ำเข้าไปมันก็ขัดออกฉลุยเลยนะฮะ ขัดให้เห็นเหล็กเป็นเงาเลยนะฮะตรงแกนตรงนี้ก็คือแสดงว่า คราบ ออกหมดนะฮะถ้าเป็นเงาแล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยที่ มีคราบจับนิดหน่อยและดึงไม่ออกเนี่ยแสดงว่าบูชมันยังสภาพดีอยู่คือบูชยังไม่หลวมนั่นเองนะฮะเพราะถ้าบูชหลวมแล้วถึงจะมีคราบนะก็สามารถดึงออกได้นะตรงแกนตรงนี้นะครับ ครับก็ถือว่าไม่มากนะครับ เจอบางรายนะเยอะกว่านี้อีกนะฮะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วเรา ลองดึงอีกทีหนึ่งอ่ะออกมาดีแล้วนะฮะได้แล้ว อ่าดูนะครับอ่านะเห็นด้านหลังแวบๆไหมครับอ่ะด้านหน้านี่หายไปแล้วบูชสวมแกนด้านหลังยังอยู่นะฮะด้านหลังยังอยู่แต่ก็กรอบแล้วนะฮะ ด้านหน้านี่หายไปเลยนะฮะ ด้านหลังด้านหลังด้านหลังยังอยู่เห็นไหมครับยังอยู่แต่มันแตกแล้วมันกรอบแล้วนะฮะ แหวนตั้งระยะก็อยู่ครบนะฮะตรงนี้อ่ะเราก็ถอดออกมาเอาแหวนตั้งระยะเก็บไว้นะฮะเราไว้ใช้ได้ต่อนะฮะตัวแหวนตัวนี้มันจะเป็นไมล่านะฮะ สำหรับบูชที่สวมแกนเนี่ยเป็นพลาสติกนะฮะมันถึงทนความร้อนอยู่ได้ไม่กี่ปีมันก็กรอบนะฮะตรงนี้ สำหรับฝั่งด้านหน้าเนี่ยเหลือแต่แหวนตั้งระยะแล้วนะฮะตัวบูชสวมแกนบูชพลาสติกเนี่ยไม่รู้หายไปไหนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาถอดแหวนตั้งระยะเก็บเอาไว้นะฮะ เราต้องจำด้วยนะว่าข้างหน้ากี่วงข้างหลังกี่วงนะเดี๋ยวเวลาใส่แล้วก็ใส่ตามของเขาไปเลยนะฮะ แต่ก็ต้องลองดูก่อนนะลองระยะดูก่อนเวลาใส่นะ อ่ะตอนนี้เรามาเช็คบูชไอ้ตรงด้านหน้าของกะโหลกนะฮะ โอ้ก็สภาพยังดีอยู่นะฮะสำหรับบูชตอนแรกนึกว่า บูชเสียเนี่ยเราก็เตรียมลูกปืนไว้สำหรับเปลี่ยนแล้วนะแต่ตอนนี้ ลองปรึกษาลูกค้าแล้วเขาไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะแล้วก็เราเห็นว่าบูชยังสภาพดีอยู่ก็เลยใช้บูชเดิมไปนะฮะ ก็แนะนำ ให้ลูกค้าให้บำรุงรักษาดีๆก็คือหยอดน้ำมันบ่อยๆนะฮะบูชตัวนี้ก็ยังใช้ได้อีกเป็นสิบปีเหมือนกันนะ บูช ของพัดลมเนี่ยฮะถ้าบำรุงรักษาดีๆเนี่ยมันมันใช้ได้นานเป็นสิบปีเลยนะครับเพราะว่า มันไม่เสียง่ายๆเหมือนกันนะฮะ ที่มันเสียที่มันติดเนี่ยเพราะว่าน้ำมันตรงสักหลาดมันแห้งนะฮะมันก็เกิดความร้อนอาจจะทำให้บูชมันติดนะทำให้บูชมันสึกได้นะเพราะฉะนั้น ใช้บูชไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะมันก็ ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องบำรุงรักษาให้ดีๆนั่นเองนะครับ เอาละครับตรงนี้ก็คือเราต้องถอดชุดเกียร์บล็อกตัวนี้ออกมาด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนในตัวบูชสวมแกนเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องมาตั้งระยะไอตัวโรเตอร์กันใหม่นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ถอดไอ ชุดเกียร์บล็อกออกมานะฮะเพื่อให้เห็นแกนด้านหลังนะฮะ เวลาตั้งระยะมันจะได้ กะได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ เอาละครับอีกจุดหนึ่งนะฮะ จากคลิปที่แล้วนะฮะตรงนี้ก็คือจุดต่อหัวสายเนี่ยเราได้เอา cable tie รัดเอาไว้เป็นการชั่วคราวนะฮะ ตรงนี้จริงๆแล้วต้องใช้เชือกมัดนะฮะ มันถึงจะอยู่ได้นานนะ cable tie เนี่ยอยู่ได้สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะต้องกรอบมาพอเจอความร้อนมันก็ต้องกรอบเพราะฉะนั้นเราเอาเชือกมัดนะฮะมัดทับลงไป cable tie ไม่ต้องถอดออกก็ได้นะฮะเราก็ใช้มัด เชือกมัดนะฮะแต่ต้องไม่ซ้ำรอยของ cable tie นะฮะมัดใกล้ๆกันนั่นแหละฮะมัดไว้นะฮะตรงนี้มัดสักสองรอบก็อยู่แล้วนะฮะตรงจุดหัวสายทั้งสองฝั่งนะฮะ เอาละครับตรวจความเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับอ่ะดูสเตเตอร์ยังสะอาดดีอยู่ทีนี้เราก็เปลี่ยนตัวไอ้บูชสวมแกนเข้าไปแล้วก็เอาโรเตอร์ใส่เข้าไปตั้งระยะได้เลยนะครับตอนนี้ อ่ะนี่คือบูชนะฮะที่เราซื้อมาใหม่บูชสวมแกนตัวนี้บูช พี วี ซี เนี่ยนะฮะ อ่ะเราก็ใส่ฝั่งด้านหน้าก่อนนะฮะตามหลักก็คือตั้งด้านหน้าก็ใส่ฝั่งด้านหน้าก่อนนะฮะ แล้วก็ลอง เสียบเข้าไปในบูชนะฮะการตั้งระยะตรงนี้ ก็คือให้ขอบหลัง ของลามิเนตของโรเตอร์เนี่ยมันเสมอกับขอบหลังของสเตเตอร์เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเพราะว่าถ้าขอบหลังเสมอเนี่ยขอบหน้าก็จะเสมอด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อกี้เราลองใส่โดยที่ตรงหน้าบูชเรายังไม่ได้ใส่แหวนตั้งระยะนะฮะปรากฏว่ามันยังขาดเยอะเลยนะฮะดังนั้นเราก็ต้องมาใส่แหวนตั้งระยะเข้าไปนะครับ เรื่องการตั้งระยะโรเตอร์เนี่ยเราได้ทำเป็นคลิปโดยละเอียดไว้แล้วนะฮะสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านบนนี้นะครับ ใส่เข้าไปลองวัดดูว่าเสมอหลังหรือยังนะฮะเอาข้างหลังเป็นหลักไว้นะฮะเอาข้างหลังเป็นหลักไว้เพราะว่าเสมอหลังเมื่อไหร่ก็เสมอหน้าโดยอัตโนมัติเหมือนกันนะฮะ อ่าพอเรามาดึงอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ยังไม่เสมออย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะพอดูแล้ว มันโผล่ไปข้างหน้าเพราะข้างหลังมันผุบเข้าไปนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มแหวนนะฮะ เอาขอบลามิเนตนะที่เห็นเป็นวาวๆนะคือขอบลามิเนตเอาขอบตรงนั้นเสมอกับขอบสเตเตอร์นะฮะ ขอบลามิเนตเสมอกับขอบสเตเตอร์นะฮะเอาข้างหลังเป็นหลักนะฮะทีนี้เราก็สวมไปเท่าของเดิมที่เขาให้มาเลยนะฮะเมื่อกี้เราสวมเข้าไป หนึ่งวงมันไม่ได้แล้วก็สวมเพิ่มอีกสองวงเพราะข้างหน้านี่มีสามวงนะฮะของเดิมก็ใช้สามวง อ่ะสวมเข้าไปใหม่นะฮะ อ่าแล้วลองดูใหม่นะฮะ อ่า ลองเล็งดูใหม่นะครับ โอเคเสมอทั้งหน้าทั้งหลังแล้วโอเคแล้วอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้เราก็เอาบูชสวมแกนด้านหลังมาใส่เลยนะ อันนี้ด้านหลังอ่าด้านหลังเนี่ยพอใส่เสร็จนะฮะเราก็เอาฝาครอบหลังมาใส่เพื่อตั้งระยะการดึงเข้าดึงออกของพัดลมนะฮะ อ่าก็คือพัดลมที่ใช้บูชเนี่ยมันต้องอ่ามีระยะการให้ตัวนะฮะอ่า ของโรเตอร์นะฮะก็คือสามารถ ให้ตัวได้ประมาณสองมิลถึงสามมิลนะฮะ อ๋อก็ยังขาดอยู่ก็ประมาณแหวนที่เหลือพอดีเลยแสดงว่าไอ้ตัว บูชสวมแกนตัวนี้ระยะเท่าของเดิมนั่นเองเราก็ใส่แหวนที่เหลือไปทั้งหมดเลยนะฮะ แสดงว่าระยะมันได้พอดีแล้วนะฮะ เมื่อกี้ก็ยังขาดอยู่ประมาณสักหนึ่งมิลนะฮะ หนึ่งมิลกว่าๆก็ ใส่แหวนเข้าไปให้ให้หมดนะฮะให้หมดที่เหลือ ก็น่าจะได้นะฮะดูแล้วมันก็ ระยะเหมือนกับว่าบูทไอตัวบูทที่ซื้อมาใหม่เนี่ยมันเท่ากับของเดิมมันก็เลย ระยะมันก็เลยพอดีเป๊ะเหมือนกันนะฮะ โอเค ระยะอย่างนี้ก็โอเคนะฮะประมาณสองมิล อ่าสองมิลไม่เกินสามมิลเนี่ยใช้ได้เลยโอเคครับ อยากรู้ระยะที่แท้จริงเราก็ใส่น็อตไปสักสองตัวนะฮะใส่น็อตไปสักสองตัวเพื่อทดสอบดูอีกทีหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ก็เป็นระยะโดยประมาณนะฮะเมื่อกี้นะฮะ พอใส่น็อตและขันเข้าไปให้ตึงนะฮะขันเข้าไปให้ตึงแล้วลองมาเช็คดึงเข้าดึงออกดูนะฮะถ้ามันยังอยู่ที่ ประมาณสองมิลถึงสามมิลนี่ก็โอเคก็ยังใช้ได้ โอเคอย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้โอเคนะครับอ่ะเราก็ใส่น็อตให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ อ่ะ ถือว่าหมดปัญหาไปเรื่องหนึ่งแล้วคือเรื่องบูชสวมแกนตรงนี้อ่ะก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็มาซ่อมรายการอื่นกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเราก็จะมาซ่อมในส่วนอื่นๆกันต่อแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมคลิปนี้มาจนจบ หากพี่น้องท่านใดมีข้อสงสัยประการใดๆ ก็ขอให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ